สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
คนอื่นๆอีกหลายคนก็เดิมอันเปยจิวยังคงสงบแต่นาน่าตกอยู่ในความงุนงง เธอตกอยู่ในความงุนงงตั้งแต่เธอมาที่นี่ หลังจากทานอาหารเสร็จนาน่าไม่ได้พูดอะไรหลานเซียนหยูมองดูท่าทางฟุ้งซ่านของเธอและคิดว่าเธอเหนื่อยล้าเล็กน้อย พ่อแม่อาจารย์นาน่าพักก่อนไหมหลานเซียนหยูถามหนานเจิงยิ้มและพูดว่าหลังจากดื่มน้ำทะเลสาบเทพสมุทรของเจ้าแล้วตอนนี้ข้าไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลยไปที่หอพักของเจ้าแล้วดูว่าลูกชายของข้าอาศัยอยู่แบบไหนหลานเซียนหยูมองไปที่นาน่าอาจารย์นาน่าท่านจะไปไหมนาน่าบอกว่าข้าก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันเราไปด้วยกันเถอะดีมากหลังจากออกจากโรงแรมก็ทำได้แค่เดินเท่านั้นโรงเรียนซือไรเคอร์คือโลกที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาสีเขียวเนื่องจากร้านด้านนอกเป็นช่วงวันหยุดจึงทำให้โรงเรียนซือไรเคอร์เงียบสงบยิ่งขึ้นเมื่อเดินเล่นไปตามเส้นทางในโรงเรียนเราจะรู้สึกได้ถึงลมหายใจอันแรงกล้าของชีวิตที่มาจากทิศทางของทะเลสาบเทพสมุทรหลานเซียวและหนานเจิงต่างก็รู้สึกสบายใจอย่างมากอันเป่ยจิวถอนหายใจเป็นครั้งคราวโรงเรียนซือไรเคอร์เป็นสถานที่ที่ผู้คนโหยหาอย่างแท้จริงสมัยนั้นข้ายังขาดข้อสอบอยู่นิดหน่อยเธอไม่ได้พูดเกินจริงนี่เป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเดินไปจนถึงหอพักของหลานเซียนหยูหลานเซียนหยูเปิดประตูท่านพ่อท่านแม่อาจารย์นาน่าและท่านป้าอันเข้ามาได้เลยนี่คือหอพักของข้าหนานเจิงตกตะลึงทันทีที่เขาเข้าไปในประตูเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวงั้นเหรอ ใช่ โรงเรียนของเรามีนักเรียนน้อยดังนั้นคนจึงอาศัยในบ้านพักที่ใหญ่ มีห้องฝึกฝนห้องทำสมาธิ และห้องโดยสารจำลอง นี่คือห้องนั่งเล่น ท่านสามารถสั่งอาหารมาทานในหอพักได้ สถานที่ที่ข้าใช้ส่วนใหญ่อยู่ในห้องทำสมาธิ ตอนนี้ข้าไม่ค่อยได้นอนและมักจะทำสมาธิในเวลาพักผ่อน ท่านแม่ตอนนี้ข้าถึงระดับ 30 แล้วเฉียนชิวทะลุพลังวิญญาณไปถึงระดับ 40 แล้ว หลานเซียวยิ้มและพูดว่า มันน่าทึ่งจริงๆ ตอนที่เราอายุเท่าเจ้า เราอาจจะยังไม่ถึงระดับ 20 ด้วยซ้ำ อันเป่ยจิวกล่าวว่า โรงเรียนซือไหลเคอร์ระดับ 30 และระดับ 40 ก็แตกต่างจากที่อื่นๆเช่นกัน ลูกของท่านเก่งมากจริงๆ ที่ได้เป็นอันดับหนึ่งในชั้นเรียน หนานเจิงยิ้มและพูดว่า นี่คือรากฐานที่นาน่าวางไว้ให้เขา หากไม่มีคำแนะนำของอาจารย์นาน่าเซียนหยูก็คงไม่สามารถอยู่ตรงจุดนี้ที่เขาอยู่ทุกวันนี้ได้ ดังนั้น เราจึงรู้สึกขอบคุณอาจารย์นาน่ามากเสมอ นาน่าส่ายหัวเบาๆเป็นเพราะเขาเต็มใจที่จะทำงานหนักเซียนหยูพาข้าไปที่ห้องทำสมาธิของเจ้า เจ้าทะลุวงแหวนที่3ได้แล้ว ข้าจะช่วยเจ้าตรวจสอบฐานะปัจจุบันของเจ้า ตกลงหลานเซียนหยูเห็นด้วยอย่างมีความสุข เขายังคงมั่นใจในความก้าวหน้าของเขามาก ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา แม้แต่อาจารย์นาน่าก็ควรจะพอใจ ตงเฉียนเฉียวพูดว่าอาจารย์ ข้าขอไปด้วยได้ไหม นาน่าพูดว่าคืนนี้เจ้าก็จะได้อยู่กับข้าได้ข้าจะช่วยเจ้าดูคืนนี้ ทีนี้มาดูของหลานเซียนหยูกันก่อนดีกว่า ตกลงตงเฉียนเฉียวพยักหน้า หลานเซียนหยูพานาน่าไปที่ห้องทำสมาธิ หนานเจิงและหลานเซียวได้ติดตาม พวกเขาไปเยี่ยมห้องอื่นในหอพักตงเฉียนเฉียวร่วมเดินทางไปด้วย อันเป่ยเจียวต้องการติดตามนาน่า เจ้าไม่ต้องมา นาน่าห้ามเธอ เพราะเธอต้องการจะเข้าห้อง ฝึกทำสมาธิกับเซียนหยู อันเป่ยเจียวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ข้าเข้าไปดูไม่ได้งั้นเหรอ ข้าจะไม่พูดอะไร มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อท่าน ไม่ ดวงตาของนาน่าสงบลง แต่ดวงตาของเธอกลับมีท่าทีปฏิเสธ อันเป่ยจิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่พยักหน้าตกลง ข้าจะรอที่ประตู หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็ก้าวถอยหลัง นาน่าปิดประตูห้องทำสมาธิ หลานเซียนหยูมองดูเธอแล้วกระซิบ อาจารย์นาน่า ท่านป้าอันไม่ใช่เพื่อนของท่านงั้นเหรอ นาน่าส่ายหัวและพูดขึ้นว่าเอาละอย่าพูดมาก มานั่งตรงนี้ เธอชี้ไปที่กลางห้อง ในเวลาเดียวกันสายตาของเธอ ก็จ้องมองไปที่วงกลมเวทมนต์ในห้องทำสมาธิ หลานเซียนหยูเข้ามาและนั่งลง และนาน่าก็พูดว่า เจ้าเริ่มนั่งสมาธิ ตกลง หลานเซียนหยูหลับตาและกระตุ้นพลังวิญญาณของเขาให้ทำงานตามวิชากำลังภายในเฉียนเทียน และพลังวิญญาณอันนุ่มนวลก็เริ่มไหลอย่างรวดเร็วในร่างกายของเขา รัศมีของเขาเริ่มสงบลงในทันที เมื่อเทียบกับตอนที่เขาฝึกฝนครั้งแรก ตอนนี้เขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่ในการเข้าสู่สภาวะสมาธิ แม้ว่าจะมีสิ่งรบกวนก็ตาม ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะฟื้นตัวได้เร็วที่สุด นี่เป็นผลมาจากประสบการณ์การต่อสู้มากมาย ทันทีที่เขาเข้าสู่สภาวะสมาธิ สีหน้าของนาน่าเปลี่ยนไปเล็กน้อย เธอนั่งลงข้างหลังเขา แล้ววางมือบนหลังของเขา อะไรนะ นาน่าอุทานด้วยสีหน้าประหลาดใจ ความผันผวนของธาตุในอากาศเริ่มรุนแรงขึ้น และเมื่อร่างกายของนาน่าเป็นศูนย์กลาง วงกลมรัศมีหลากสีก็กระเพื่อมออกไปด้านนอก แต่นั้น หลานเซียนหยูรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของเขากลายเป็นทะเลแห่งธาตุ ธาตุที่มีสีสันเริ่มหนาขึ้น และด้วยการไหลของพลังงานชีวิตเข้าสู่ร่างกายของเขา พวกมันจึงถูกดูดซึมและรวมเข้ากับพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะนี้จู่ๆร่างกายของหลานเซียนหยูก็สั่น และจากนั้นกระแสวังวนสายเลือดในหน้าอกของเขาก็เริ่มหมุนด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ที่ใจกลางของสายเลือด แสงเจ็ดสีพุ่งผ่านทำให้กระแสวังวนทั้งหมดเป็นสี หน้าอกของเขารู้สึกร้อน และทันใดนั้นเกล็ดของเทพเจ้ามังกรก็ปล่อยแสงที่ลุกโชนทำให้หน้าอกของหลานเซียนหยูส่องแสงเจิดจ้า นาน่าซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเขาเข้ามาหาเขาในพริบตา และยกมือขึ้นเพื่อดึงชุดนักเรียนของเขาออก เผยให้เห็นเกล็ดเทพเจ้ามังกรหลากสีบนหน้าอกของเขา เมื่อเห็นขณะนี้นาน่าก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พลังสายเลือดและพลังจิตวิญญาณของเขาถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ และจะไม่มีวิกฤตมากไปกว่าเดิม นี่เป็นสาเหตุจริงๆงั้นเหรอ เธอยกมือขึ้นและแตะเกล็ดเบาๆทันใดนั้น เกล็ดก็กระโดดขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็กลับมามีรูปร่างเหมือนอัญมณีหยดน้ำค้างดังเดิม นาน่ารู้สึกว่าร่างกายของเธอสั่นอย่างรุนแรง และเศษความทรงจำก็ไหลออกมาอย่างบ้าคลั่ง เศษเหล่านี้กลายเป็นรูปภาพ และดูเหมือนเธอจะมองเห็นหุบเขาอันกว้างใหญ่ ในหุบเขาอันกว้างใหญ่นั้น มีกระดูกปกคลุมไปด้วยซากศพขนาดมหึมานับไม่ถ้วน มีร่างหนึ่งกำลังขุดหลุมขนาดใหญ่โดยยากที่จะฝังกระดูก ใช่ นาน่าคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดได้เอามือปิดศีรษะ ครวญครางด้วยความปวดหัวอย่างรุนแรง ความทรงจำอันว้าวุ่นหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งหมดกลับกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยทำให้เธอปวดหัวแทบแตก อาจารย์นาน่า ท่านเป็นอะไรไป เสียงของนาน่ายังปลุกหลานเซียนอยู่ด้วย ในเวลานี้อัญมณีรูปธงหยดน้ำที่แยกออกจากนิ้วของนาน่าได้กลับมามีรูปร่างเหมือนเกล็ดของเทพเจ้ามังกร และติดอยู่ที่หน้าอกของหลานเซียนอยู่อีกครั้ง นาน่าโบกมือพูดขึ้นว่าไม่เป็นไร เจ้าไปเอาสิ่งนี้ที่ติดอยู่หน้าอกมาจากไหน หลานเซียนหยูกล่าวว่าที่งานประมูลของโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้ายังไม่มีเวลาบอกท่าน เป็นเพราะหลังจากที่ข้าได้รับมัน สายเลือดของข้าก็ดูเหมือนจะพัฒนามาก สองสายเลือดที่แตกต่างกัน สีทองและสีเงินผสมผสานกันจากนั้นก็ไม่เกิดการปะทะกัน หลังจากนั้นข้ารู้สึกได้ว่าความสามารถของข้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก ข้าสามารถประสานพลังที่มาจากสายเลือดทั้งสองได้ สายเลือดสีเงินเพิ่มความสามารถในการควบคุมธาตุ และสายเลือดสีทองเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ทางกายภาพของข้า และมันยังผสมผสานกับทักษะวิญญาณต่างๆอีกด้วยตอนนั้นข้ายังได้ฝันอีก เจ้าฝันถึงอะไร นาน่าถาม หลานเซียนหยูไม่ได้ปิดบังอะไรและเล่าถึงความฝันของเขาในตอนนั้น อาจารย์นาน่า มีเทพเจ้ามังกรอยู่จริงๆงั้นเหรอ อัญมณีที่ข้าได้รับคือเกล็ดของเทพเจ้ามังกรจริงๆใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นสายเลือดของข้าก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเทพเจ้ามังกรใช่ไหม นาน่ามองเขาอย่างว่างเปล่า อาการปวดหัวของเธอค่อยๆหายไป เทพเจ้ามังกร มันจะต้องมี แค่จิตใต้สำนึกบอกว่ามันจะต้องมี เจ้าเดาถูกแล้ว ข้าจำอะไรบางอย่างได้ ทักษะวิญญาณที่นำมาให้เจ้าโดยสายเลือดสีทองของเจ้า ควรจะมีชื่อดูเหมือนว่าทักษะวิญญาณที่หนึ่งเรียกว่าร่างมังกรทอง ทักษะวิญญาณที่สองก็คือร่างมังกรทองทรราช และทักษะวิญญาณที่สามคือมังกรทองคำราม ใช่แล้ว เกือบจะเป็นชื่อที่ข้าคิดขึ้นมาแล้วอาจารย์นาน่า ท่านเคยเห็นใครที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบเดียวกับข้าบ้างไหม หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย นาน่าส่ายหัวเงียบๆ ข้าจำไม่ได้แต่ต้องเคยเห็นมันแน่ๆ ข้าเคยเห็นมันมาก่อน หลานเซียนหยูกล่าวว่า แล้วมีปัญหาใดๆกับการฝึกฝนในปัจจุบันของข้าหรือไม่ นาน่าส่ายหัวพูดขึ้นว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สายเลือดทั้งสองของเจ้าได้รับการคืนดีกันแล้ว สิ่งที่เจ้าได้รับไม่ใช่เกศเทพเจ้ามังกร มันควรจะเรียกว่าพรของเผ่ามังกร เกล็ดนั้นคือสายเลือดทั้งสองของเจ้า มันถือกำเนิดขึ้นมาเอง หลังจากการหลอมรวม เพียงว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้ายังอ่อนแอเกินกว่าที่จะให้กำเนิดมากขึ้น เมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มขึ้น สายเลือดทั้งสองนี้ควรจะรวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อถึงเวลานั้น มันควรจะเป็นมังกรที่แท้จริง สายเลือดของพระเจ้า และมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพอีกครั้ง หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย สายเลือดของเทพเจ้ามังกรงั้นเหรอ มันแข็งแกร่งมากไหม ใช่ นาน่าพยักหน้า แต่คงใช้เวลานาน มันจะไม่เกิดอย่างแท้จริงจนกว่าเจ้าจะทะลุขีดจำกัดของมนุษย์ ท่านกำลังพูดถึงการทะลุพลังวิญญาณ100ระดับงั้นเหรอ หลานเซียนหยูถาม นาน่ากล่าวว่า ควรจะเป็นเช่นนั้น ไม่มีปัญหากับทิศทางการฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้า ตราบใดที่เจ้ายังคงฝึกฝนอย่างหนักต่อไป หลานเซียนหยูกล่าวว่า เมื่อคนอื่นทะลุผ่านไปยังขั้นตอนต่อไป ทำไมมันดูไม่ยาก แต่ทำไมข้าถึงยากเหลือเกิน ตอนที่ข้าทะลุผ่านระดับ 30 มันยากมาก ในอนาคต เมื่อข้าทะลุไปถึงระดับ 40 มันจะยากหรือไม่ ในเวลานั้นดูเหมือนว่าข้าจะประสบความสำเร็จด้วยความช่วยเหลือของเงานรกสวรรค์ เงานรกสวรรค์งั้นเหรอ นาน่าตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง หลานเซียนหยูยกมือขึ้น และเผยให้เห็นวงแหวนบนนิ้วโป้งของเขา แค่นี้แหละ มันสามารถกลายเป็นเงาได้ แต่สามารถใช้ได้เฉพาะเมื่อข้ากระตุ้นพลังสายเลือดของเทพเจ้ามังกรที่นำมาจากเกตของเทพเจ้ามังกรเท่านั้น นาน่าจับมือของเขาหลานเซียนโหยเพียงสัมผัสเบาๆบนนิ้วหัวแม่มือของเขา ช่วงเวลาต่อมาเงาสวรรค์นรกก็ปรากฏขึ้นจากท้องฟ้า และเงาสีนวลเข้มก็ถูกถือไว้ในมือของนาน่า นาน่าเคยใช้เงานรกสวรรค์เพื่อทำลายยานอวกาศในสมัยนั้น ดังนั้นหลานเซียนโหยจึงไม่แปลกใจที่เธอสามารถใช้มันได้ ชื่อมันดูคุ้นๆ อาการปวดหัวของนาน่าเริ่มกลับมาอีกครั้งเธอโบกมือให้เงานรกสวรรค์เบาๆในมือของเธอทำให้เกิดภาพติดตาในอากาศ มันแข็งแกร่งมากดูเหมือนว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดมันได้ ข้าใช้มันเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีระดับสูงกว่าข้าถึง2ระดับ อาจารย์นาน่าเงานรกสวรรค์เป็นอาวุธระดับเทพหรือไม่ เพื่อนร่วมชั้นบางคนบอกของข้าว่ามันเป็น แต่อาจารย์ไม่เคยพูดอย่างนั้น นาน่าพูดโดยไม่รู้ตัว เงานรกสวรรค์เพิกเฉยต่อการป้องกันทำให้เกิดความเสียหายอย่างแท้จริง และไม่สามารถทำลายได้ หลังจากพูดสิ่งนี้ดูเหมือนเธอจะตื่นขึ้น มีแสงสีฟ้ากระพริบอยู่ในมือของเธอ และเงานรกสวรรค์ก็กลายเป็นวงแหวนอีกครั้ง และตกลงไปที่นิ้วของหลานเซียนโหย มันควรจะเป็นอาวุธ แต่มันยากที่จะเชี่ยวชาญ เจ้าต้องระวังอย่าทำร้ายตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นอาวุธธรรมดา มันแข็งแกร่งมาก นาน่าจับหัวของหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยพยักหน้าและพูดขึ้นว่าท่านหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่ามันไม่ใช่อาวุธธรรมดา แม่ของข้าบอกว่าข้าสวมแหวนวงนี้เมื่อตอนที่ข้าเกิด และมันก็อยู่กับข้าเสมอมา ดูเหมือนว่ามันจะเกิดมาพร้อมกับข้า และข้าก็สวมมันครั้งแรกที่ข้าใช้มันได้ ชื่อของมันก็ผุดขึ้นมาในใจของข้า เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ นาน่าส่ายหัว อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องนี้ แต่สำหรับเจ้าตอนนี้มันส่งผลเสียมากกว่าผลดี เอาละถ้าเจ้าออกจากสถาบันการศึกษา อาจมีใครบางคนต้องการแย่งอาวุธของเจ้าไปดังนั้น จนกว่าเจ้าจะแข็งแกร่ง เจ้าต้องใช้มันให้น้อยที่สุด อย่างน้อยก็ไม่ใช่ทุกคนที่คิดว่ามันเป็นอาวุธระดับพระเจ้า มีอาจารย์คนไหนในสถาบันการศึกษาถามเจ้าบ้างไหม หลานเซียนหยูส่ายหัว เขาใช้เงานรกสวรรค์เมื่อเขาเอาชนะถังยูเก๋อ แต่ไม่มีอาจารย์คนใดในสถาบันการศึกษาเคยถามเขาเกี่ยวกับเงานี้ดังนั้นหลานเซียนหยูเองก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก หลังจากฟังคำพูดของนาน่าแล้ว เขาก็ตระหนักได้ว่าการจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถของเขาเองนั้นเป็นปัญหาเพียงใด ข้าจะพยายามใช้มันให้น้อยที่สุดในอนาคต ข้าจะใช้มันอีกครั้งเมื่อมันมีประโยชน์จริงๆ หลานเซียนหยูกล่าวอย่างจริงจัง นาน่ากล่าวว่า เจ้าก้าวหน้าไปมาก และเปลี่ยนแปลงไปมาก ในไม่กี่วันนี้ข้าจะช่วยเจ้าแยกแยะความสามารถของเจ้า บอกข้าเกี่ยวกับเจ้า6 เดือนที่ผ่านมา เจ้าได้เรียนรู้อะไรบ้าง เจ้าได้เรียนรู้อะไร ความสามารถที่เจ้าได้รับการฝึกฝนและมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตกลงหลานเซียนยูเห็นด้วย โดยเริ่มจากการสอบเข้าและเล่าประสบการณ์ของเขาให้นาน่าฟังหลังจากมาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ นาน่าตั้งใจฟังมากและไม่เคยขัดจังหวะเขาเลย เธอแค่ฟังสิ่งที่เขาพูดต่อไป หลานเซียนหยูพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเวลา1 ชั่วโมงจนกระทั่งต่อไปภาค เมื่อเขาพูดถึงการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมชั้นทุกคน เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกภูมิใจเล็กน้อย แล้วเราก็กลับมาได้ คราวนี้เราเก็บเกี่ยวโลหะหายากได้มากมาย ถ้าสามารถเริ่มตีมันได้ในภายหลัง แค่สร้างชุดเกราะต่อสู้ก็เพียงพอแล้ว วันนี้ท่านอยู่ที่นี่ เรามีเวลาวันหยุด 15 วัน หลังจากฟังเรื่องราวของเขานาน่ายิ้มและพูดว่า ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา เจ้ามีประสบการณ์มากมาย และทำได้ดีมาก แต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่เจ้าคิดผิด อะไร หลานเซียนหยูมองเธอด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้น นาน่ากล่าวว่า เจ้าดูถูกตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากทะลุผ่านวงแหวนที่3ที่จริงแล้ว เจ้าไม่เคยควบคุมความสามารถของตัวเองเลยจริงๆ วิญญาณยุทธการต่อสู้สายเลือดของเจ้า และวงแหวนวิญญาณที่3ก็สามารถเบ่งบานอย่างน่าตื่นตาได้เช่นกัน ความฉลาดแต่เจ้ามักจะวางตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่สนับสนุน แตกออกเป็นครั้งคราว เจ้าพึ่งจิตใจในการต่อสู้มากขึ้น ไม่มีปัญหาในการพึ่งปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและพิสูจน์ว่าเจ้าฉลาดพอแต่ทว่า สิ่งนี้ยังทำให้เจ้าละเลยความสามารถที่แท้จริงของเจ้า และไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าอย่างเต็มที่ หลายครั้งเจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากเกินไป เพราะความแข็งแกร่งของเจ้าก็เพียงพอแล้ว ข้าไม่สามารถควบคุมความสามารถของตัวเองได้เต็มที่งั้นเหรอ หลานเซียนหยูกล่าวด้วยความประหลาดใจ นาน่าพยักหน้า ใช่ เจ้าขาดไปมาก ตอนนี้สายเลือดของเจ้าถูกหลอมรวมแล้ว ตอนนี้สองสายเลือดดั้งเดิมสามารถมองเป็นหนึ่งเดียวได้ จากนั้นการประสานงานระหว่างกันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ที่สำคัญกว่านั้น คือเจ้ามีการละเลยการควบคุมพลังของเจ้า พลังจิตพลังวิญญาณ วิญญาณยุทธการต่อสู้และพลังสายเลือดล้วนแข็งแกร่งมากในระดับเดียวกัน แต่เจ้าล้มเหลวในการรวมพวกมันเข้าด้วยกัน เจ้าไม่สามารถทำได้ นี่เหมือนกับความสามารถทั้งหมดของเจ้าแต่ไม่สามารถใช้พวกมันได้ดี หลานเซียนหยูพยักหน้าอย่างเข้าใจ อาจารย์นาน่า ข้าควรทำอย่างไรดี นาน่าพูดว่า ข้าจะอยู่จนกว่าเจ้าจะเริ่มเรียน ในระหว่างนี้ข้าจะช่วยเจ้าแยกแยะความสามารถของเจ้า เจ้าสามารถมีวิธีการต่อสู้ของเจ้าเองได้แล้ว ข้าจะสอนทิศทางของการฝึกฝนนี้ และอื่นๆของเจ้า จะมีความสามารถมากขึ้นในอนาคต และเจ้าจะพัฒนาไปในทิศทางนี้ต่อไป นอกจากนี้สาเหตุที่การก้าวหน้าของเจ้าเป็นเรื่องยากมาก เพราะการก้าวหน้าของเจ้าต้องใช้การสะสมที่มากขึ้น เมื่อเจ้าก้าวหน้ามันจะค่อนข้างมากดังนั้น จึงเป็นวิวัฒนาการครั้งต่อไปที่เจ้าทะลุผ่าน อย่าจับพลังของง้าวนรกสวรรค์ แม้ว่ามันจะคมพอที่จะช่วยให้เจ้าทะลุผ่านคอขวดได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังช่วยเจ้าประหยัดกระบวนการสะสม รอจนกระทั่งวงแหวนที่ 3 ของเจ้า ถึงวงแหวนที่ 4 เมื่อไปถึงวงแหวน มันจะยากขึ้นอีกและเมื่อเจ้าใช้ง้าวนรกสวรรค์เพื่อบุกทะลวงอีกครั้งมันอาจจะยากขึ้นอีก ที่จะผ่านทะลุวงแหวนที่ 5 ในอนาคตดังนั้น เจ้าต้องพึ่งพาจากการสะสมของเจ้าเอง และความสามารถของเจ้าเองในการฝ่าฟัน เฉพาะเมื่อเจ้าสะสมเพียงพอและสามารถควบคุมความสามารถของเจ้าเองได้เพียงพอเท่านั้น เจ้าจึงจะบรรลุความก้าวหน้าอย่างแท้จริง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ